สวัสดีครับ แอปพลิเคชัน TrueVisions Now นะครับนำคุณผู้ชมทุกท่านครับมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก1นะครับ วันนี้เรามากันที่สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมครับชมการแข่งขันระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับพีทีประจวบ FC ครับก็เกมคู่นี้อยู่กับคุณทศพลรัตนาและผมภูมิเรศเดี่ยมเชยครับ โค้ชเทสะสม เอาครับเกมเริ่มครับสิงห์เชียงรายเปิดบ้านรับการไปเยือนของพีทีประจวบนะครับ ข้างในนี่ตัวเลือกน้อยไปนิดนึงครับ ยังได้อยู่เชียงรายออกมาสายสุด ให้ไม่ได้ลูกนี้ลองส่องไกลดูครับ มีเสียวนิดนึงอ่ะสุดท้ายมันฉลับเปลี่ยนทางลูกยิงไกลของรับมาชาโด
จังหวะตั้งป้อมยิงไกลของรามาชาโดแหละครับไม่มีคนเข้ามา
ไทยลีก1เนี่ยมีลงสนามทั้งหมด4คู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ ปรากฏว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยรวมคู่ของเราด้วยนี่เจ้าบ้านยังยิงประตูไม่ได้เลยตั้งแต่เกือบครับเกือบเป็นลูกแรก ลูกนี้ได้ลองส่องแต่ว่าไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ
ให้มาจังหวะแรกนะติดครับเคลียร์ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลมาเข้าทางพอดีครับได้ ลองยิงไกลเข้าไปเลยครับ
วิ่งมาใส่ด้วยซ้ายเลยครับ เปิดมาอุ้ยเกือบมุดใต้คานต้องปัดทิ้งครับฉัตรชัยยังไม่พลาดครับ
ก็เช็คซะหน่อยว่าดูจังหวะเตะมุมด้วยซ้ายลูกนี้บอลโค้งกำลังจะมุดใต้คานนะครับ
ขวาเติมครับ ไม่ให้เลือกยิงไกลเองอ่ะหลุดออกไปครับน้ำหนักได้ครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบเพราะจังหวะนี้
ของเชียงราย นี่ดูจังหวะยิงไกลเลยครับบอล
ให้มาขวาสุด โอ้พยายามจะเบิ้ลกลับไปให้ลิสจวตแต่ว่าสจวตไม่ได้ตามไปครับ เอาแล้วไปช้าอีกแล้วเสียบอลในแดนตัวเองพีทีประจวบเชียงรายเน้นลูกนี้เอาช้าจ่อๆแต่ยังได้ครับ โอ้จังหวะแรกเหมือนเตะแป๊กแต่จังหวะสองเนี่ยยังเคลียร์เข้าไปได้ครับชินวัตร
โอ้โหเนี่ยครับ การได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกของเจ้าตัวนะครับ ตอบแทนด้วยการยิงประตูเลยครับ เสียบอลง่ายๆเองลูกนี้แล้วเปิดมา เดี๋ยวมีเช็ค VAR ครับว่า
ครับ
คือดูจากภาพช้าเนี่ยอาจจะเห็นขาซ้ายของชินวัตรที่อาจจะเหลื่อมจากลูกบอลอยู่หน่อยๆนะครับ
เหมือนพุ่งเข้าไปเร็วนิดนึงครับ
แต่ต้องดูต้องเช็คกัน อย่างละเอียดครับ
บอลตั้งเตะของเชียงรายครับเปิดยัดมาแล้วบงลูกนี้โอ้ยไปตรงตัวครับ มามีตัววิ่งเข้ามาจบที่เสาแรกด้วยครับที่จุดนัดพบแต่ว่าไม่ผ่านมือฉัตรชัยครับตะปบไว้ได้
เกือบจะเป็น 2-0 เหมือนกันนะครับ action สุดท้ายก่อนจะพักครึ่งเวลานะครับ
จังหวะ2บอลเป็นของประจวบทาเดลี่ สกีต่อมาด้านข้างวันเดอร์แทงตรงๆให้สนุกรานเปิดเข้าในฉลับออกหลังไป โอ้ชุดนี้นี่มาได้น่ากลัวทีเดียวครับเกมรุกของพีทีประจวบ
จังหวะเปิดเร็วของสนุการนะครับไปติดบรรพกิจ พีทีประจวบ
โอ้ยลูกนี้เป็น super save ครับ มาทิ้งตัวปัดออกมาได้ครับอภิรักษ์
เทคขึ้นไปครับดูครับเทคขึ้นมาได้โหม่งด้วยครับแต่ว่าโอ้โหอภิรักษ์ยังไวครับ ปัดก่อนที่บอลจะข้ามเส้นครับ super save เลยครับ
เปิดมากลางประตูยังเสยทิ้งออกมาได้ แถว2ยิงยัดอีกทีหนึ่งโอ้น้ำหนักได้ครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันไม่เข้ากรอบ
สารัชกัญญาโรจน์นะครับแย่งโหม่งกันมาแล้วก็มาเข้าทาง
จังหวะลงพื้นนี่มันเด้งไปเข้าทางของแอร์ตันนิดนึงครับก็เลยทำให้โดนตัดไป บอลมาที่สจวตอีกครั้งหนึ่งให้ไปหน้ากรอบเขตโทษ พลิกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ ฉลับหรือเปล่าครับลูกยิงของเศรษฐสิทธิ์
ขึ้นเกมผิดพลาดของพีทีประจวบอีกหนึ่งครั้งนะครับ
แม่จังหวะพยายามจะให้ตาอัวสั้นไปนิดนึงแต่ตาอัวขยันครับแย่งมาได้เก็บตกนอกกรอบแล้วยิงไปติดบล็อก จะดีดอีกทีไม่พ้นซัดด้วยสายไปเสาไกลแม่ไม่เข้ากรอบแล้วก็ไม่มีใครถึงด้วยครับ
ผ่านหน้าปากประตูไปนะครับแล้วตัวซ้ำนี่พยายามจะแหย่สุดขาแล้วเหมือนกันนะครับบาลอสทาเรลี่ไปไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาเพื่อปัดกวาดตัวสุดท้ายครับ
บอลโด่งมายังมงไม่ได้สจวต ตวัดกลับหลังมาอีกทีหนึ่งสหรัฐแล้ววิ่งตามลูกนี้อ้าวแต่คืนหลังแล้วเรียบร้อยครับ1-1 พีทีประจวบเอาคืนได้ครับในนาทีที่80ของการแข่งขัน
โอ้โหการวิ่งกดดันเข้าใส่ทำให้เกมรับของ ดูขึ้นยองครับ วิ่งเบียดไปแล้วโอ้โห บอลไปโดนเท้าครับ
วิกเตอร์
วิกเตอร์โอลิเวล่า
ครับ
โอ้
บอลตกใส่เท้าครับเหลี่ยมนี้
นี่ครับพยายามจะบังแล้วโอ้โห เท้าซ้ายไม่สัมพันธ์กันนะครับ โอ้โห กลายเป็นแตะหนีอภิรักษ์วรวงศ์แล้วพุ่งเข้าหาประตูไปเลยครับ
บอมยาวขึ้นไปครับเชียงรายสายสุดโขกตั้งเข้ามาไม่ผ่านแอร์ตันครับ โอ้แล้วก็จริงๆครับเป็น action สุดท้ายในการลุ้นประตูของเกมนี้ครับ ก่อนที่ผู้ตัดสินนะครับจะเป่านกหวีดยาวจบเกมครับทางด้านของคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับ